คนดูอย่างนี้ มองร้องกับคนดู ก็ประคองตัวไป
ครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ
เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา
ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ
อะไร
แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย
จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนตาย
โอเคเพิ่มนิดนึง
อืม
ไอชีวิตพี่หมอได้แล้วครับผ่านอันนี้ผ่านเลย
อืม
ทีนี้มันจะมาตรงก็คือ
เออเออเนี่ยแหละ
ใช่ไหม
ใช่
พี่หมอลองร้องให้ทางเบียร์ฟังหน่อย
ก็คือความรัก
ผิดคีย์
ก็คือความรักเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ
ก็คือ ยากตรงนี้แหละคำนี้แหละยาก ก็คือก็คือก็คือ
คือคือ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไปสิ่งหนึ่งในใจยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ก็คือความรักที่มีต่อเธอก็คือเน้นมันเป็นอย่างนี้พี่ก็คือความรักที่มีต่อเธอพี่ลองลองดู
ก็คือความ คือ
มันมีช่วงเบาช่วงเน้นอะแล้วมันจะง่ายขึ้นอีกนิดนึง
ก็คือเหรอ
ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
ก็คือความรักที่
ลากบนหัวนะ
ล่างมาว่าคือใช่ไหม
ใช่วงไว้ด้วย
ก็คือความรักที่มี
ความรักเรามาเน้นตรงความรักที่มีต่อเธอเน้นคำว่าความรัก
อืม
แล้วก็ปล่อยคำว่าต่อเธอ
อืม
ก็คือความรักที่มีต่อเธอแล้วก็ variation อะไรไปก็แล้วแต่จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลามากยิ่งกว่า เน้นทั้งประโยค มากยิ่งกว่าอะไรอันนี้ผ่านก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวไปค่อยดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็
ก็คือความรักที่มี
โอเค ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้คำว่าวันไม่มีเหมือนกับคืนเลยไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ก็ได้
อืม
แต่มันอาจจะนุ่มนวลไปเดี๋ยวพี่หมอค่อยปรับเอาแต่อันนี้บอกให้พี่หมอร้องง่ายขึ้นนะ
อืม
อันนี้ต้องเขียนช่างมัน ไอพี่ต้น
เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป
อ่าเพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหน นาไอแล้วก็ขึ้นจมูก
ทางจะไกลแค่ไหนจะ
ทางจะไกลแค่ไหน
ทางจะไกลแค่ไหน
เมื่อกี้มัน
นะ
ทางจะไกลแค่ไหน ไหน
อืม
เน่พี่เน่เน่เน่
ทางจะไกลแค่ไหน
เออมันจะขึ้นมาจมูกนิด
ทางจะไกลแค่ไหนจะก็อดทน
อดทน
ทางจะไกลแค่ไหน
เดี๋ยว
ไหน
โอเคทีนี้มันมีเทคนิคอย่างพี่หมอเวลาสมมติว่าขึ้นเสียงสูงแล้วมันไม่ถึงให้ล้วงคำเช่นคำว่าทนถ้าพี่หมอร้องว่าทางจะไกลแค่ไหนก็อดทนกับทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน
อืม
มันล้วงได้เยอะกว่า
ทน
ใช่มันจะล้วงแล้วมันจะปิดคำได้หมด
ทน
เนี่ยทีนี้ทุกคำที่หมอร้องมันก็จะชัดมากเลย
ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน
อืมเข้าใจไหม
ทน
ได้เนาะ
ทน
เดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ย
ทน
อ๋อนี่ไงเขาวงไว้แล้วนี่
ทน
นี่ไงไหนทนนี่ไง
พี่แหละวงเอง
อืม ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน
ไหน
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 นาอีพี่ลองพูดดิ
ไหน
นาและอีขึ้นจมูก
ไหน
นาอี
ไหน
แล้วทีนี้ลองร้อง
ทางจะไกลแค่ไหน
ทางจะไกลแค่ไหน ง่ายขึ้นไหม
ทางจะไกลไกลแค่ไหน
เออ
ไหน
เห็นไหม
ไหนก็อดทน
อืมโอเคไหม อันนี้ถึงไงแล้วเนี่ยไหนนี่ก็อดทน เนี่ยอันนี้ฉบับที่พี่หมอดูเนาะ แล้วก็มี ต่อนะไม่ได้ มันจะไปเล็กน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงถึงแม้ ถึงแม้บางครั้งชีวิต พี่หมอลองร้อง
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจอ
ได้เหมือนกันแบบนี้ก็ได้ ถึงแม้บางครั้งก็ได้โยนก็ได้ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระนำคำว่าอะไรพี่หมอด้วยหนึ่งสองสาม
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ
ระวังคำว่าต้องเราจะกลายเป็นต้องเจอระวังมันจะกลายเป็นต้องเจออย่างเงี้ย ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจอธรรมดา
นะครับนะ ต้องเจอต้องเจอ
yes
ถึงแม้ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ
เห็นไหม
อย่างหนึ่งคือ
ตอนมีอายุ
ตอนมีอายุมันจะสะสมใช่
มันจะไปสะสม อันนี้โมรู้โมรู้ทุกอย่างแหละ แต่ทำไม่ได้ โมก็ว่าแน่ๆเนี่ยกินเยอะอะไรแต่โมกินเยอะ แต่คือโมได้เปรียบที่โมกินเยอะแล้วโมไม่อ้วนไง
อืม ใช่ใช่ตอนนี้ไง
ตอนเออตอนนี้
อืมแต่เดี๋ยวมัน
มันก็อ้วน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตอนแก่จะอ้วนนะแต่บางทีมันจะมันจะไม่ดีกับข้างในไงข้างในอ่ะแบบ
บางทีมันไปสะสมเออ เส้นเลือดไขมงไขมัน
ใช่ ก็ระวังนิดนึงแต่มออายุเท่าไหร่นะยี่สิบ
นี่
ยี่สิบเอ็ด
พี่แจมเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
อ๋อ